สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ คือเมื่อก่อนผมเข้าใจผิดนะครับ เข้าใจผิดว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เอาไปใช้แล้วมันจะเป็นเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยเป็นทำให้พืชเจริญเติบโต จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ จุลินทรีย์นี่มันจะทำหน้าที่ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ก็คือย่อยสลายพวกใบไม้นะครับ ใบไม้กิ่งไม้แห้งที่มันร่วงลงไปทับถมอยู่ในดินนะครับ แล้วจุลินทรีย์ธรรมชาตินะครับ ก็จะไปทำหน้าที่ย่อยสลายให้พวกใบไม้ เปลือกไม้ กิ่งไม้ ต้นไม้นะครับ จะย่อยสลายแล้วกลายเป็นธาตุอาหารนะครับ เป็นธาตุอาหารให้ต้นไม้ได้กินธาตุอาหารจากใบไม้หรือกิ่งไม้ที่จุลินทรีย์ตัวเนี้ยมันเข้าไปทำหน้าที่ย่อยนะครับ มันไม่ใช่ทำหน้าที่ให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะครับ <coughs> เมื่อก่อนผมหลงทางเข้าใจผิดนะครับ แล้วหลายท่านก็ผมคิดว่าน่าจะหลงทางเหมือนกันนะครับ ก็เลยเอามาคุยกัน ก็ผมเอามาใส่นะครับ คือตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับ หลงทางไปแล้วท่านี้ก็เข้าไปศึกษาหลายๆช่องนะครับ หลายๆช่องก็ให้ความรู้ดีนะครับ แต่ว่าบางช่องผมก็จำชื่อช่องไม่ได้นะครับ มีคือเข้าไปดูหลายๆช่องนะครับ บางทีเราเราไปดูช่องไหนแล้วเราคิดว่ามันใช่แล้วเราก็เชื่อเลยนะครับ เชื่อโดยที่เราไม่ได้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เราก็จะหลงทาง เราไปใช้ผิดวิธีนะครับ ผิดวิธีผิดสูตร มันบางทีมันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่มันเสียเวลานะครับ มันเสียเวลาที่เราจะรอสมมุติว่าเราไปใส่ต้นไม้แล้วเราก็รอดูต้นไม้ว่ามันจะเจริญเติบโต ผมเคยเอาไปใช้กับพริกขี้หนูนะครับ แล้วมันมันเม็ดมันเล็กแล้วมันเม็ดมันอ้วนขึ้นมา ผมก็คิดว่าไอ้ตัวตัวเนี่ยมันทำหน้าที่ช่วยให้พริกเจริญให้เม็ดอ้วนขึ้น แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ พอใส่ลงไปในดิน มันก็จะไปย่อยวัตถุที่อยู่ในดินนะครับ ไอ้ตัวไหนที่มันย่อยไม่ได้ มันก็จะไปช่วยย่อยวัตถุที่อยู่ในดินในในกระถางต้นไม้เรานะครับ ทำให้ต้นไม้เรามันกินไอ้พวกวัตถุที่อยู่ใต้ดินได้ เราก็เลยเราก็คิดว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับทำหน้าที่ให้พืชเจริญเติบโต ก็เลยเข้าใจผิดกันไปนะครับ ทีนี้ก็ผมก็เข้ามาศึกษาหลายๆช่องนะครับ ก็ให้ความรู้ดี โดยเฉพาะช่องของอาจารย์ทองธรรมดานะครับ ผมก็ได้เข้าไปศึกษาหลายเรื่อง ก็ได้ความรู้ดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมลองเข้าไปศึกษาเข้าไปชมเข้าไปฟังดูในช่องของอาจารย์ทองธรรมดานะครับ สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับอีตัวสีแดงพูดได้ครับ
สวัสดีครับ ว่าไง